เราจะรู้ได้ไงว่าผู้ชายตุรกีจริงใจกับเราแค่ไหน ไปฟังกันสวัสดีนะคะ
จ้าทุกคน
ทุกคนจ๋ามาพบกับหนิงอีกแล้วจ้าในช่องสะใภ้ตุรกี madam ตุรกีนะทุกคนจ๋าวันนี้เราก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายตุรกีจริงใจกับเราแค่ไหนหนิงไม่รู้จะตรงกับใครหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้ก็มาฟังกันเนาะอ่ะไปฟังกันเลยค่ะทุกคนจ๋าเอ้ยก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้หนิงขออนุญาตพูดช้าๆนะทุกคนช้าๆเนิบๆนะทุกคนจ๋าเออถ้าตรงกับใครก็ติ เออแนะนำได้นะคะ ทุกคนจ๋าไปฟังกันเลยค่ะ อืมข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนจ๋าอย่าพูดเรื่องเซ็กนะคะ ทุกคน ข้อที่หนึ่งอย่าพูดเรื่องเซ็ก ถ้าผู้ชายคนไหนนะคะ โทรมาหาคุณผู้ชายตุรกีโทรมาหาคุณ ที่เห็นเป็นธงชาติตุรกีแบบนี้นะคะ ทุกคนจ๋าเออหนิงอยากบอกทุกคนว่าบางครั้งบางทีอาจจะไม่ใช่คนตุรกีเสมอไป บางครั้งบางทีอาจจะไม่ใช่คนตุรกีเสมอไป อาจจะเป็น ชาติอื่น ๆ ที่ได้สัญชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในประเทศตุรกีที่เป็นพวกแบบว่าอาลี้ภัยหรืออะไรต่างๆนานาเขาอาจจะได้สัญชาติอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ใช่คนตุรกีเสมอไปนะคะ ทุกคนจ๋าอันนี้ขอเน้นย้ำนะคะทุกคน อย่าพูดเรื่องเซ็กถ้าคุณผู้ชายคนไหนประเทศตุรกีคนไหนที่มีธงแบบนี้นะคะเออแล้วโทรมาหาคุณแล้วพูดเรื่องเซ็ก ปิดสายไปเลยค่ะ วางสายไปเลยค่ะ ลบออกไปเลยค่ะ เออ ไม่ต้องไปคุยต่อ ไม่ต้องไปเกรงอกเกรงใจเขาบล็อกไปเลย บล็อกไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเกรงใจ ลบออกจากสารระบบ ลบออกจากเบอร์โทรศัพท์คุณไปได้เลยบล็อกมันไปเลยไม่ต้องไปเสียดายมันรอซ้ำใด จะสวยจะรอซ้ำใดลบไปเลย ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ข้อหนึ่งอย่าพูดเรื่องเซ็กนะจ๊ะเออ ต่อไปหลังจากพูดเรื่องเซ็กแล้วเนาะเออ เขาจะต้องโทรหาคุณบ่อยๆหนิงไม่รู้ว่าจะตรง ตรงกับที่ทุกคนไหม ข้อที่สองนะคะ เขาจะต้องโทรหาคุณบ่อยๆ เขาสิอยากโทรหาเจ้า เขาสิอยาก <laughs> เออเห็นเจ้า เขาจะอยากเห็นคุณ เหมือนเรานี่ไป ที่แบบรักผู้ชายตุรกีเราก็อยากให้อยากจะโทรหาเขาบ่อยๆ แล้วก็ อืม อยากเห็นหน้าเขาอยากได้ยินเสียงเขา เขาก็เหมือนกันเช่นกันเนาะ เขาก็อยากเห็นหน้าเรา เขาจะโทรหาคุณบ่อยๆ โดยที่ เออคุณเนี่ย อาจจะรำคาญไปเลยก็ได้นะคุณจ๋า เออ เขาจะโทรหาคุณบ่อยๆนะ ข้อสองนะคะ ข้อที่สามอืม เขาจะอยากรู้เรื่องครอบครัวของคุณ เออ แล้วอยากรู้จนเท่ารำคาญเนี่ยจ้ะเออ <laughs> เขาสิอยากรู้อ่า เรื่องของเออเขาสิอยากรู้เรื่องครอบครัวเฮาเออแล้วเขาก็จะแบบว่าแบบถามบางครั้งถามเราจะเราจนรำคาญ เราก็อาจจะไม่ชอบนะผู้ชายคนนี้ทำไมถึงถามอ่าเยอะจังเลยหรืออะไรแบบเนี้ย บางครั้งบางทีผู้ผู้หญิงไทยอาจจะไม่ชอบมาเล้าหรือหรือว่ามาถามไม่บ่อยอะไรแบบเนี้ย แต่จริงๆแล้วมันเป็นความใส่ใจหรือว่าเขาอาจจะสนใจในตัวคุณก็ได้ หรือเขาอาจจะจริงจังกับคุณก็ได้นะตอนนั้น เออมันเลยทำให้แบบว่าอ่าเขาเขาอาจจะถามเยอะจนเกินไปจนคุณรำคาญอะไรแบบนี้นะคุณคนจ๋าอ่าไปค่ะต่อข้อที่สี่นะคะ ทุกคนข้อต่อไปนะคะ เขาจะบอกรักคุณทุกวัน อืม เขาจะบอกรักคุณทุกวัน เขาอยากจะไปหาคุณโดยที่แบบว่า โดยที่คุณไม่ต้องดิ้นรนอ่ะ อืม เอาง่ายๆซะ อืม อันนี้สังเกตดูเด้อ เขาจะบอกรักพี่ทุกวัน เขานี่แบบพยายามเหมือนจะขอแต่งงานเร็วเนาะ เออ หลายๆคนผู้ชายตุรกีนะ หลายๆคนเนาะ เขาจะอาจจะขอแต่งงานเร็ว แล้วเขาก็จะบอกละ อ่า บอกรักทุกวัน เออ แล้วก็เขาก็อยากจะไปหาคุณ เขาพยายามที่จะดิ้นรนไปหาคุณแบบนี้นะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เออ เขาจะโทรหา เขาจะดิ้นรนหาเจ้า กระวนกระวายใจหาเจ้า เออ สังเกตดูนะพี่น้อง เออ สังเกตดูนะ เออ เขาจะดิ้นรนพยายามดิ้นรนทำให้เราแบบ อ่า มีความรู้สึกดีอ่ะ เออ คือเราไม่บางครั้งบางทีเราไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ให้มันแบบรู้สึกอึดอัดหรือทรมานใจอะไรประมาณนี้นะ ทุกคนเข้าใจความหมายหนูไหมเออ เจ้าสีแบบอยู่ที่สวยนะจ๊ะ เออ โดยที่เจ้าไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมาก ถ้าเกิดว่าเขารักคุณน่ะ เขาจะต้องมาหาคุณเว้ย เขาก็จะต้องเป็นฝ่ายโทรหาคุณ หรืออะไรก็ต่างๆนานาบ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 านะทุกคนจ้ะ เขาต้องเป็นคนโทรหาคุณเข้าใจปะอืม ต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะซื้อตั๋วมาหาเลยค่ะ เออ อันนี้ข้อสุดท้ายนะทุกคนจ๋า เออ เขาจะซื้อตั๋วมาหาเราเลยเนาะค่ะ แต่บางครั้งบางคน เออ ซื้อตั๋วมาหา บางครั้งบางคนนะ ซื้อตั๋วมาหาเราก็มี อาจจะแบบไม่ไม่ตรงปกกับเราก็มีอะไรแบบนี้ หมายถึงว่าผู้หญิงอาจจะไม่ตรงปก เขาก็อาจจะแบบพอไปเจอตัวจริงอาจจะไม่ชอบเรา แต่ก็จริงใจนั่นแหละ แต่ก็รักกันแหละ เออ บางคนก็อาจจะเอาเราก็มี บางคนไม่เอาก็มีนะทุกคนจ๋า อันนี้ข้อนี้ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้ดีเหมือนกันนะทุกคน เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทุกคนโดยรวม เราจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายตุรกีรักเราจริงไหมนะคะ ทุกคน ก็คือหนึ่งอย่าพูดเรื่องเซ็ก อ่า คันมันเว้าเนี่ยลบมันไปเลยนะคะ เออ ลบมันไปเลย ข้อสองเขาจะต้องโทรหาคุณบ่อยๆ เออไม่ต้องเป็นรำคาญเขาเด้อพี่น้องเขาฮักเพราะเขารักเขาถึงได้แบบใส่ใจเราอยากโทรหาเราอยากคุยกับเรา เหมือนที่คุณนั่นแหละอยากรักเขาแล้วก็อยากรักใครสักคนแล้วอยากโทรหาเขาคิดถึงเขาอะไรแบบเนี้ย มันก็เหมือนกันเนาะค่ะ เออ ข้อที่สามเออเขาอยากรู้เรื่องครอบครัวเราอ่าบางครั้งบางทีก็จนทำให้แบบเรารำคาญอะไรประมาณเนี้ยรู้สึกไม่ดีกับผู้ชายคนนี้เพราะว่าทำไมเขาถึงได้เล้าหรือถามจังเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่เขาใส่ใจนะทุกคนจ๋าเขาใส่ใจเราเขาก็เลยแบบว่าถามอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเขาไม่รักไม่ไม่ไม่ห่วงใยไม่ใส่ใจเขาก็จะไม่ถามคุณเนาะจ้ะเออเขาอาจจะจริงจังหรือจริงใจกับคุณก็ได้เนาะจ้ะเออต่อไปเออเขาจะต้องมาหาเรานะจ๊ะบอกรักเราโดยแบบโดยที่เราไม่ต้องแบบดิ้นรนอะไรมากมายอะไรประมาณนี้เนาะเขาจะโทรมาหาคุณเองอะไรกับคุณเองบอกหักคู่มือขอแต่งงานยุทธศาสตร์ยังสี่นะจ๊ะเออเข้าใจบอพี่น้อง ต่อไปก็คือบินมาหาเลยเออบินมาหาที่เมืองไทยเลยไม่ต้องเล้าหรือไม่ต้องพูดอะไรมากไม่ต้องสาสาธยายว่าฉันจะไปหาคนอย่างงู้นอย่างนี้นะพอถึงเวลาแล้วแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะเขาจะไปหาคนเลยถูกใจไม่ถูกใจเดี๋ยวเขาเดี๋ยวก็คงถ้าไปเจอตัวจริงเมื่อไหร่เราค่อยว่ากันแม่นบ่พี่แม่นบ่พี่น้องถ้าค่อยไปศึกษาเบิ่งใจกันเนาะเออเนี่ยคือผู้ชายตุรกีที่รักคุณจริงแต่หนูอยากจะบอกนะการที่มีธงชาติตุรกีแบบเนี้ยบางครั้งบางทีเขาก็ไม่อาจจะไม่ใช่คนตุรกีโดยตรงอ่าอย่างที่หนูบอกนะผู้ชายตุรกีดีๆก็เยอะ แต่ส่วนมากเท่าที่หนูเห็นนะต้องเข้าใจนะทุกคนจ๋าว่าประเทศตุรกีเขามีอ่าหลายหลายหลายเชื้อชาตินะทุกคนจ๋าอาจจะไม่ใช่ตุรกีโดยแท้เพราะว่าเท่าที่หนูเห็นเนี่ยคนตุรกีเนี่ยอันนี้หนูขออนุญาตนอกเรื่องนะคะคือหนูขออนุญาตนะ คนตุรกีโดยแท้แล้วเนี่ยอ่าเขาหนูคิดว่าเขาเป็นคนที่ใจใจใจดีนะคืออะไรรู้ป่ะคือคนที่เนี่ย เขาจะคบคนน่ะเหมือน เหมือนคบเป็นคนน่ะทุกคนคบเป็นทีละคนน่ะเออเขาไม่ได้มีเหมือนบ้านเรานะอันนี้หนูขออนุญาตนะหนูไม่รู้ว่า หนูขออนุญาตเปรียบเทียบกับชีวิตหนูละกันเนาะเออที่เราอยู่เมืองไทยอ่ะอยู่เมืองไทยอ่ะคือในช่วงวัยรุ่นน่ะ คือเราแค่มองตาเราถูกใจเราก็เอากันก็มีแบบนี้ใช่ไหมอันนี้หนูขออนุญาตหยาบนะทุกคนบางครั้งบางทีเราแค่มองตากันแล้วถูกใจกันบางครั้งบางทีก็ไป มีอะไรกันก็มีแต่ที่ประเทศตุรกีเขาจะไม่มองหน้ากันหรือว่าอ่า เขาไม่ได้มามีอะไรกันง่ายๆนะแม่จ๋าเออเขาไม่ได้ไม่มีอะไรกันง่ายๆเขาคบเขาคบคนเดียวแบบนี้นะจ๊ะทุกคนจ๋าเออมันเลยมีความรู้สึกว่าการที่จะมีเพศสัมพันธ์สักครั้งหนึ่งมันเป็นอะไรที่ยากนะจ๊ะทุกคนเข้าใจความหมายหนูไหมเออมันยังคงเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากที่จะมีอะไรกันแบบเออเจอกันแล้วแบบเอากันเลยอะไรแบบนี้นะทุกคนเข้าใจความหมายหนูปะเพราะฉะนั้นแล้วหนูก็เลยคิดว่าคนตุรกีโดยแท้ถ้าเกิดเขารักคือเขารักจริงเนาะทุกคนจ๋ารักแล้วรักจริงเออเขาบอมาอันมามาเว่าอีอาอันสินะจ๊ะถ้าเกิดรักก็คือรักจริงเลยเพราะคนตุรกีอ่ะเขาจะเป็นประเภทแบบเออ จริงจังเนาะทุกคนเนาะเออเข้าเข้าใจความหมายหนูใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นที่อ่ามันจะมีประเภทอ่าที่แบบว่าคุยแต่เรื่องเซ็กก็มีนะทุกคนแต่นั่นน่ะหนูคาดว่าน่าจะไม่ใช่คนตูอันนี้อันนี้หนูพูดในความคิดเห็นของหนูนะทุกคนอันนี้ต้องเข้าใจหนูก่อนนะหนูไม่ได้ว่าเข้าข้างหรืออะไรนะแต่เท่าที่หนูเห็นหนูก็เคยเล่นมาเหมือนกันเนาะทุกคนจ๋าเออโดยร่ำโดยรวมนะทุกคนโดยรวมแล้วนะทุกคนจ๋าถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเจอในกรณีแบบนี้นะ เจอในสามสี่ข้อห้าข้อนี้นะทุกคนจ๋าพี่ พี่รู้ไว้เลยผู้ชายคนนั้นอาจจะจริงจังกับเราเนาะจ้ะอาจจะจริงจังกับเราเนาะพี่เพราะฉะนั้นแล้วมันดูไม่ยากเนาะเพราะว่าเราก็ผ่าน แหมคนเรามันผ่านอะไรมาเยอะแล้วใช่ไหมทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะพี่ๆจ๋า ดูสังเกตเอาว่าการที่เราเจอแบบนี้แบบนี้มันหมายถึงอะไรเขาสื่อถึงอะไรเออเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับ รับดูรับชมรับฟังด้วยตัวเองนะว่าเขามานั้นลักษณะแบบนี้เขาโกหกเราไหมเอออะไรประมาณนี้แต่หนูก็เข้าใจนะว่าผู้ชายตุรกีบอกรักเร็วมันเลยทำให้คนไทยสาวไทยเราเนี่ยเออสับสนว่าเอ๊ะทำไมมันมีด้วยเหรอคนที่จะมาบอกรักอะไรเราเร็วๆขนาดนี้บอกรักทุกวันบอกรักเร็วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนปากหวานอะไรประมาณนี้เนาะเลยทำให้สาวไทยเราเนี่ยสับสนว่าเอ๊ะ เขารักเราจริงไหมเขาขายฝันเราไหมหรืออะไรต่างๆนานาบาบานะทุกคนจ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะถ้าพี่ๆเจอในสี่สี่สามห้าข้อที่หนูพูดไปเนี่ยเออหนูก็อยากให้พี่ๆทุกคนน่ะคิดไว้เลยนะคะว่า เขาอาจจะรักพี่จริงๆก็ได้นะจ๊ะเอออย่าลืมนะคะว่าประเทศตุรกีมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่จ๋าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะพี่จ๋า ลุย <laughs> ลุยค่ะบ่ต้องยานนะจ๊ะไม่ต้องกลัวถ้าคิดจะเดินสายนี้ไม่ต้องกลัวนะคะอ่าโดยรวมแล้วนะคะทุกคนจ๋ามาดามหนิงก็มีเรื่องมาพูดสำนี้เนาะใครที่ชอบมาดามหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนิงด้วยนะคะและก็ฝากแนะนำหนิงได้ค่ะว่าหนิงทำแบบนี้ดีไหมหนิงทำแบบนี้ถูกต้องไหมนะคะทุกคนจ๋าใครเจอแบบนี้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะฝาก กดไลค์กดแชร์ เอ่อกด subscribe หนิงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะทุกคนขอบคุณค่ะทุกคนจ๋าที่เมตตานะคะทุกคนจ๋าวันนี้บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ